สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับวันนี้เราจะมาทำการสรุป เลขสองตัวล่างนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปไปแล้วนะครับเลขดับสำหรับหลักหน่วยล่างหลักสิบ ล่างนะครับก็จะมาสรุปให้ดูนะครับ ก็ จับคู่ให้ดูนะครับผมนี่นะครับ หลัก หน่วยล่างนะครับผมแล้วก็ หลักสิบล่างนะครับ แต่วันนี้เราจะมา สรุปให้ดูครับผม นะครับเป็นแนวทางนะครับเลขล่างนะครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ใช้วิจารณญาณในการ เลือกซื้อนะครับรับชมนะครับสำหรับ ก็เริ่มวันที่สิบเจ็ดนะครับ มกรานะครับ เราจะได้เลขเด่นสามตัวนะครับ ได้สองได้หกได้แปดนะครับผม แล้วก็ หน่วยล่างก็จะได้ สามได้หกได้แปดนะครับ สองตัวล่างก็จะออก หกแปดนะครับ หกแปด วันที่สิบเจ็ดออกหกแปดนะครับ เลขสิบ เข้าหกนะครับ เลขล่าง เข้าแปดนะครับออกหกแปด นะครับสำหรับวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับหลักสิบล่างนะครับเราได้ศูนย์กับเจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างเราได้ศูนย์กับหกนะครับ เลขที่ออก ก็คือศูนย์หกครับผม ศูนย์หก หลักสิบเข้าเลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยเข้าเลขหกนะครับผม สำหรับวันที่สิบหกกุมภานะครับได้สามตัวเด่นนะครับเราคัดออกมาแล้วจากเลขดับนะครับสาม แปด เก้านะครับแล้วก็หน่วยล่างก็ได้สามกับสี่นะครับผม ผลออกมาได้ออกเก้าสี่นะครับเข้าเลขเก้านะครับหลักสิบ แล้วก็หน่วยล่างก็เข้าเลขสี่ครับผม สำหรับวันที่หนึ่งมีนาหกสามนะครับได้เลขเด่น ศูนย์กับเก้านะครับคัดคัดเลขดับออกมาแล้วเหลือเลขเด่นศูนย์กับเก้าได้สองตัวนะครับแล้วก็ หลักหน่วยก็จะได้สอง หก แปดได้สามตัวนะครับ เลขผลออกมาออกเก้าแปดนะครับสองตัวล่างเก้าแปดนะครับผม เก้าแปดหลักสิบล่างนะครับ เข้าเลขเก้าเลข หลักหน่วยล่างเข้าเลขแปดนะครับผม เก้าแปด เข้าเก้าแปดนะครับ สำหรับสิบหก สิบหกมีนานะครับได้สามตัวเด่นนะครับห้าเจ็ดเก้านะครับ ห้าเจ็ดเก้านะครับหน่วยล่างก็ได้สองกับเจ็ดนะครับได้สองตัวนะครับ ผลออกมาออกเจ็ดเจ็ดล่างนะครับผม หลักสิบได้เลขเจ็ดครับผม หลักสิบได้เลขเจ็ดหลักหน่วยก็ได้เลขเจ็ดครับผมเข้านะครับ สำหรับวันที่ สิบหกพฤษภานะครับ สิบล่างได้ตัวเดียวนะครับเลขเด่นนะครับได้เลขสองนะครับ แล้วก็หน่วยล่างได้สองตัวนะครับได้สองกับห้านะครับผลออกมาออกสอง สองนะครับผม ผลออกมาออกสอง สอง สอง สองนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับมิถุนา เลขสิบล่างคัดเลขดับออกไปแล้วเหลือเลขเด่นสามตัวนะครับได้ สอง เจ็ด แปดนะครับเลขหน่วยหลักหน่วยนะครับ สอง สี่ เจ็ด แปดนะครับผมสอง สี่ เจ็ด แปดผลออกมาออกสอง สี่นะครับผม หลักสิบ เข้า สองนะครับ หลักหน่วย เข้าสี่นะครับ ออกสอง สี่ครับผม สิบหก มิถุนายนนะครับได้ตัวเดียวนะครับคาดเลขเด่นออกไปแล้วเหลือเลขเด่นตัวเดียวครับ คือเลขหกครับผม แล้วก็หน่วยล่างนะครับคัดเลขดับออกไปแล้วเหลือเลขเด่นนะครับเหลือสี่ตัวเดียวนะครับผลออกมา ตัวเดียวโดดๆครับได้หกกับสี่ สิบล่างได้หก หน่วยล่างได้สี่นะครับ ตรงๆเลยครับมีแค่ตัวอย่างละตัวนะครับผม เข้าหกสี่นะครับสำหรับงวดที่จะถึงนะครับหนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับ หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็ได้ตัวเดียวโดดๆเหมือนกันนะครับ เลขสี่นะครับ ได้เลขสี่นะครับสำหรับหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างได้หนึ่งกับแปดได้สองตัวเด่นนะครับคัดเลขดับออกไปแล้วเหลือหนึ่งกับแปดนะครับผม ก็จะจับ เป็นชุดให้เลยนะครับ สี่หนึ่งกับ สี่แปดนะครับนี่คือ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับเลขสิบล่างได้สี่ตัวเดียวนะครับ ได้สี่ตัวเดียวนะครับเลขหลักหน่วยล่างได้หนึ่งกับแปดนะครับผมก็จะจับคู่ออกมาเป็น สี่หนึ่งนะครับสี่แปดนะครับผม สำหรับ นี่คือแนวทางในการซื้อนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในวันที่สิบ หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับเป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการ เลือกซื้อรับชมนะครับใครไม่ ใครไม่ชอบก็ผ่านก็ได้นะครับผมสำหรับ คลิปนี้แล้วก็สรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ